อืมปลาอะไรไม่รู้ บรรยากาศสองฝั่งคลอง ปืน
เออลงมาได้เลย
ไปไม่ได้เรือมันเล็ก
เออกำลังเดี๋ยวกำลังไป ลงมายืนรอได้เลย
พายเรือที่ลงมาอะไรแก
หรือหรือจะข้ามมาฝั่งนี้
มาลุ้นกันครับ ยามตะข่ายใหญ่
เขียวครับเขียว
ที่สอง เส้นแรกบ่ถึกพี่น้อง ดูเส้นที่สองครับ สิมีหยังบ่
แวก เต็ม ชุดนี้เฮ้ย สวิงมาที่เอาไม่อยู่แล้วเนี่ย
เนี่ย
เดี๋ยวเดี๋ยวอยู่ตรงนั้นสวิงอยู่กับมัน
ตรงที่ติดตรงที่ติด
เอาละครับพี่น้องเฮ้ยพุ่น ไผ่น้ำบึ้นโดนเมื่อกี้นี่ อุ้ย
โอ้ยเวทเสือกออกจากสวิง
เอาดูเหรอ
ยังไม่รู้เลย
มึ
แม่งเอ้ย อย่าดึงแรงแล้วค่อยๆค่อยๆถ้ามันตึงต้องปล่อยก่อนนะ
อืม
ยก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 
เฮ้ยอยู่อยู่อยู่ครับ
แป๊บนึงค่อยๆค่อยๆปล่อยก่อนปล่อยก่อน
อยู่อยู่ครับอยู่อยู่ อยู่ปลาอะไรไม่รู้ โอ้ ยักษ์ใหญ่มาแล้วครับ
งามไส้
ยักษ์ใหญ่มาแล้ว เส้นที่สองมีแต้มครับโอ้ ปลา
ดิจิตอลครับ
เอ่อลีตอนเลยครับ โอ้ มือมาแล้วครับ
ต้นฐานเดียวครับ ตะข่ายเตรียมไว้ให้ผมไม่ปล่อยขึ้นไปเลย ตะข่ายน้อย เอ็นสิบสองกูเอาไม่อยู่นะ
นี่นะ ปลาถูกหรือเปล่า
เออใช่
ใช่ไหม
ปลานิล นี่มันชอบน้ำตื้นวะ
มาครับพี่น้องถืออีกเดี๋ยวตัวหนึ่งครับ
ปลานิลปลานิล
ปลานิลปลานิล ปลานิลใหญ่ครับ อือ
เบรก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 
ขึ้นมาแล้วครับ ปึ๊บ ปึ๊บปึ๊บ
ดิจิตอล
ดีต้นครับ